สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าเช้าครับ วันนี้ก็มาทำงานคือเก่า จักวันหยังดอกจำบ่ได้คือกันเบิ่งก่อน วันพุธที่ยี่สิบแปด มาหาเก็บบะเขือครับ คิดอยากซุปบะเขือ ต้นบะเขืออาทิตย์ สามปีแล้วครับ ต้นบักใหญ่แล้วเขาก็แต่ว่าเขา ตัดแต่ง สู่ปีครับ มันก็ปรุงยอดขึ้นมาใหม่ เก็บได้ตลอดครับ หาเบิ่งจักสี่หาหน่วยก็พอแล้ว นี่ไง นี่แก่นหนึ่ง ได้แล้วได้แล้ว มีอยู่บ่ นี่ไง หนึ่งแก่น เขือปอครับ ไว้ท่านได้ใหญ่ดีครับ เอาไปให้มันใหญ่ก่อนซุ่มนี่ พอดีกินกับลาบเลยนะ เอาไว้ให้มันใหญ่ก่อน โอ้ยได้พอปนบ่เนาะ มื้อวานมื้อก่อนนั่นเห็นหลายอยู่ ว่าสิเก็บบ่ได้เก็บคนมาเก็บก่อน มาเบิ่งต้นนี้ดูมีบ่ บ่มี ไงบ่ทัน เห็นแล้วเห็นแล้วแก่นหนึ่ง นี่แก่นหนึ่ง ต้องพีหาดีๆครับพี่น้อง ต้องพีหาดีๆครับถึงจะมองเห็น หูจักว่าพี พีแปลว่าเปิด เปิดหาดีๆครับ พีน่ะเห็นไหม เราผีดีเราก็เจอเห็นบ่ เอาได้สี่หาหน่วยแล้วมาเบิ่งอีกต้นนี้ ได้พอปนบ่ ครับพีหาครับ เพราะว่ามันสีเขียวคือกันครับ มันจะแนมไม่เห็น เบิ่งทางนี้ครับโอ้กำลังเป็นดอกครับ เป็นดอกก็มีเป็น หน่วยก็มี ปั๊บเนี่ยพีไปพีมาก็เจออีกแก่นหนึ่งครับ นี่แก่แล้วแก่น นี่ครับบางแก่นมันก็จะติดดินเนี่ยครับนี่ เดี๋ยวมันเน่าครับ เอาเก็บออกเลย มันติดดินมันจะเน่า มีอีกไหม เจออีกแล้วครับหนึ่งแก่นครับ นี่โอ้ เห็นปะ แก่นใหญ่เลยเนี่ย นี่ นี่ครับ ก็ได้จะดอกปนหนึ่ง ว่าได้ปนครับ ขาบหนึ่งกินขาบเดียวครับ เดี๋ยว ไปเก็บผักหอมเปต่อครับ นี่ครับหอมเปเฮาก็อยู่ร่องบักม่วงเลยครับ งามๆเลย ซุปมะเขือต้องใส่ผักหอมเปครับ มันจังเข้ากัน ผักชีใบเลื่อยครับผัก ผักชีฝรั่งบ่ ครับเอื้อนหลายซื้อครับ เดี๋ยวแต่คนเอื่น ครับสำเนียงพ่อครับไม่ต้องใส่หลายครับ เดี๋ยวเมนูเมนูนี่จังไดกะ สิมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเนาะซุปมะเขือครับ รอติดตามครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ